โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้ง 2,035 คน วันนี้จะมาพูดถึงการฟาร์มกระหล่ำด่านไหนเร็วที่สุด อันแรกนะครับ กระหล่ำ Lith ผมจะใช้ตัวไททาเนียเพราะว่ามันเป็นตัวที่บินเร็วที่สุดณตอนนี้แล้วเราจะเอาไปลงด่าน capture เนาะเราก็แค่พุ่งไป kill capture target แล้วก็ออกเลย บิวก็ประมาณนี้ใส่ augment พอกด skill ก็จะบินเร็วขึ้น แล้วก็สับ zoom max ไปด้วย ส่วนอาวุธที่ใช้ส่วนไหนก็ปืนของมันเอาไปยิง Capture Target บิวก็ประมาณนี้ ไว้เรา heat หรือแล้วแต่เราปืนแรงอยู่แล้ว มอนไม่ได้โหดอะไร แล้วก็ใช้มีดเพิ่ม passive นะครับ Movement Speed 10% ก็จะบินเร็วขึ้นอีกนิดหน่อย แล้วด่านที่จะไปฟาร์มกันก็คือ Hybrid Void เป็นด่าน capture ที่เราลงจบปุ๊บ มันการันตีที่เราจะได้กระหล่ำ Lith นะครับ แน่นอน 100% โอเคลงมาปุ๊บ บิน
You are here on a capture mission.
skill 3ของแม็ก
You must find, capture, and extract our target.
แล้วก็บินเลย
All right, let's get to work.
โอเคปุ๊บ Capture
You found a target. Capture them quickly before they escape. Excellent work. We'll interrogate the captive back at base. Your part is done here, Tenno.
ออกเลยปุ๊บเร็วมาก โอ้โห 30 วิเอง เร็วที่สุดแล้วนะครับ ด่านนี้หนึ่งรอบได้กระหล่ำหนึ่งอันชัวร์ๆโอเค ต่อไปกระหล่ำ Meso กับ Neo นะครับ เราจะไปลงด่าน Void เหมือนกัน แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นด่านออกโกด่านนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์ drop Meso กับ Neo เกือบเกือบครึ่งครึ่งเลย ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดแบบอยากฟาร์ม Meso ก็ต้องมาลงด่านนี้ อยากฟาร์ม Neo ก็ต้องมาลงด่าน นี้
You are here to find our target and bring them to the extraction point.
มันไม่การันตีว่า จะ drop Neo หรือการันตี จะ drop Meso แต่ว่าจะ
Happy hunting.
drop อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน
Target located. Bring them in. Mission complete. The captive has been escorted to the extraction point.
โอเคเราก็ออก
Well done.
32 วิพอๆกันเลย ได้ Neo บางครั้งก็จะได้ Meso drop อยู่ 2 อย่างนะครับ การันตีว่าจะได้กระหล่ำ1ใบแน่นอน ต่อไปกระหล่ำ Axi ยากที่สุด ในการฟาร์ม แต่ก็ไม่ได้ยากมาก ถ้าไปเป็นตี้แป๊บเดียว อันนี้สมมุติเราไปโซโล่เนาะ ผมจะใช้ Nova Speed นะ เร่งให้มอนมาหาเรา เพราะว่าการฟาร์มเนี่ย เราต้องไปฟาร์มด่านรัว Disruption จะได้ Axi เร็วที่สุด อาวุธก็อาวุธแหละอาวุธหลักก็แล้วแต่เราเลยเนาะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนอันที่2 นูคอเอาไป proc stat นะ อันที่3ก็ melee แล้วแต่เราเลย คุณใส่ mod ใบนี้เข้าไป melee อันไหนก็แรงหมดนะครับ โอเค ไปกันเลย แล้วก็จริงๆ ถ้าว่าให้ดีก็เอานารุมอนไปก็ได้นะครับ มันจะทำให้ melee counter ลดลงช้าช้าขึ้นเนาะ เพราะเราส่วนใหญ่จะใช้ดาบ เพราะมันแรงมาก ด่านที่จะฟาร์มก็คือ Disruption ด่านเก็บกุญแจ แล้วก็ไปเสียบในเสา ก็จะมี Demolith มาเป็น mini boss ให้เราฆ่า พอเรากันหมด 4 เสาปุ๊บ 1 rotation หมด เราจะได้กระหล่ำทองเลย 1 อัน พอเรา2เราต้องการแค่ 3 เสา หรือ 4 เสา เราก็ได้กระหล่ำทอง พอรอบ 3 เรากันแค่ 2-3 ครั้ง ก็ได้กระหล่ำทองเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรากันเพิ่มไปอีกอะ4 เสาอะของเรา3อะ มันจะมีโอกาส drop อย่างอื่นมาด้วย ก็คือรัวเลน ซึ่งถ้าคุณอยากได้ก็กันไป แต่ถ้าไม่อยากได้ก็กันแค่ 2 เสาก็พอ เอ้ย 3 เสาก็พอเนาะ 2-3 เสา ต่อจากนั้นน่ะ rotation สุดท้ายอะ 4 เราก็แล้วแต่เราเลย ว่าเรากันเสาเดียวหรือ 2 เสา หรือจะกันหมดเลยก็ได้ ถ้าเรามาเป็นตี้อาจจะเร็วกว่าที่จะแบบกันทีเดียวหมดเลยเนาะ แบบวัดดวงกันไปเลยว่าจะได้กระหล่ำหรือจะได้ Axi ว่าจะได้กระหล่ำหรือว่ารัวเลน
Particularly designed for the Tenno. Things might get a little weird.
โอเค เล่นก็ ตีมอนไปเรื่อย
Conduit keys are carried by high-ranking muckety-mucks.
ๆ เสร็จแล้ว conduit key ก็คือกุญแจเนี่ย
Muck 'em down,
มัน จะ
see what they've got.
อยู่ตามตัว nullifier
There it is, ripe for synthesis.
ตัวนี้ แล้วได้กุญแจ
Tame this creature so you may perform the synthesis I require.
หยิบแล้วก็ใส่
The first key. Right, find a matching conduit. Demo unit coming in fast. That thing blows and you can kiss a conduit goodbye.
หลับอีกแล้ว
Good. I have received the synthesis. You are an efficient hunter.
โอ้มาพอดี เอานูคอยิง แล้วก็ฟัน 2 ทีตายเนาะ
Hear that beeping? Demo unit's on its way.
อ๋อ กด skill 4 คอยให้มอนวิ่งเร็วๆ แล้วก็ Demolish ถ้าเราหูฟังดีๆแบบฟังดีๆฟังดีเราก็ฟังได้นะว่ามันมาจากทางไหน แล้วก็รีบวิ่งไปฆ่ามันได้เลย ถ้าอยากให้ไวก็พาเพื่อนมา4คนเนาะทั้งหมดในตี้ เอาโนวามาสักตัว2ตัว
Demo unit's looking to depart this
หรือว่าเอาตัวอะไรมาก็ได้เนาะ จริงๆไม่ ต้องเอาโนวามาก็ได้
and take you with it. Keep it clear of that conduit.
แล้วแต่ เรา โอ้ โชคร้ายมากเลยครับ บอลไม่เกิด อ๋อ เกิดแล้วตัวดรอปกุญแจ หยิบขึ้นมา แล้วก็ไปใส่
Demo unit incoming.
โอเค เสาสุดท้าย
Don't let them near the conduit.
กันเสร็จเราก็จะได้กระหล่ำ Axi รัวๆสำหรับราวอันนี้ราวแรกก็กัน4เสาราว2กันแค่3เสาหรือ4เสา ส่วนราว3ก็กัน2-3ราว4และต่อไปกันแค่1-2เสา ก็พอเราเน้น ฆ่าพวกตัว Nullify ฆ่าตัวที่ drop กุญแจครับ ถ้าอยากให้เอาไว้ฆ่าตัว drop กุญแจแล้วใส่กุญแจเยอะๆพอ
Got a few seconds before the system resets.
กันแค่ ตามที่
We can take them down.
ต้องการหรือจำเป็น
Game?
ไม่ต้องกันหมดทุกเสาก็ได้ ก็จะได้กระหล่ำ4นาที อันนี้นานหน่อย ถ้าเรามาหลายคน เสาหนึ่ง2นาที3นาที4นาทีก็ได้แล้วกระหล่ำ1อัน
Right. They're back. And they're well pissed off.
โอเค ก็ ขอจบคลิปลงเท่านี้นะครับ
Way ahead of you. Time to hit the pub.
วิธีการฟาร์มกระหล่ำให้เร็วทำยังไง